สำหรับ EP นี้กะสิพามาเบิ่งเขาเจ้ามาส่งไม้ของน้องเบยเนาะ ไม้ที่ซุมเฮาพากันงุมมืดงุมค่ำไปสั่งมื้อนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะมื้อที่ฝนตกเนาะประมาณ 2-3 วันก็ได้มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องนี่เด้ ทางน้องเบยเพิ่นก็ได้ขนซอยลงเนาะ อันนี้น่าจะเป็นไม้ปูเนาะพี่น้องปาโต ความหนานี่นาอีหลีอลอนี่จักเซนอ้ายความหนานี่
2 เซนครึ่ง
2 เซนครึ่ง
โต2 เซนครึ่ง
เป็นไม้หยังอ้ายอันนี้ โอ้ไม้ชาตินี่เหนียวเด้พี่น้องเอ้ย คักแล้วนี่ หนาอีหลีเนาะมีแต่แผ่นใหญ่ๆ
หนาดี ดีเลยบ่หนามันจะได้ทน
โอเคพี่น้องเอ้ยมาแล้วประกบใหม่เนาะงาม
ครบ
ไม้ชาติเท่านี้ก็ลำใหญ่เนาะคือว่าป่ายังหลาย
ระดับนี่พุ่นน่ะ ท่อน้ำมันก็มีด้วย
มี
ไม่ใหญ่
ยังมี
แถวบ้านบ่พรน่ะไม้ชาติเพิ่นจะเฮ็ดอันทวกรถ เพิ่นว่ามันเหนียวเพิ่นว่า แต่ว่าแถวนี้เพิ่นใช้ทวกรถเพิ่นเอาไม้หยังเฮ็ด แถวบ้านบ่พรน่ะไม้ชาติเพิ่นว่ามันเหนียว
น่าจะพออยู่เป็นผูก
พออยู่บ่
ยังแป้น
ถ้าบ่พอก็น่าจะแบบประมาณ 10 กว่าแผ่นพี่น้องเอ้ย
พออยู่แล้ว
ความยาว4 เมตรแล้ววะ
4 เมตรกว่านี่นะประมาณ เผื่อไว้
มาแป้นปูก่อนนะพี่น้อง ก็น่าจะเบิดงบบ่ทางบลาบัดนี้
โดย
สบายดี น่าจะเบิดแหละเนาะ
เบิดงบพอดีเนาะ ก็มีจำนวนงบที่ ทำที่ค้างไว้
โอ้เรือซื้อเสานั่นบ่
ซื้อเสา
โอ้แล้วก็พอดีมาสั่งไม้เพิ่มเติมเนาะ
โดยสั่งไม้เพิ่มเติมกันเลย
บัดนี้เบิดแล้วนี่เนาะ
เบิดแล้วก็
น้ำพรกับบ่มีเลย
ก็โอ้ก็ต้องรอผู้ใหญ่เพิ่น
แม่นแม่นแม่น
ก็ถ้าเกิดว่ามีผู้ใดอยากสมทบอีกก็ยินดีพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ยินดี ยินดี ยินดีคือเก่าพี่น้องเลยเนาะยินดีอันเป็นสะพานบุญได้คือเก่า
แต่ก็ทั้งสาบุญก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีหยังแน่เนาะเกี่ยวกับน้องอับน้องเบิร์
เบย
ก็คือบ่เห็นเพิ่นแจ้งมาเลยได้สงสัยบ่มี แผ่นเท่าไหร่บ่ล่ะนี่
แผ่นละ80,000
ก็พอเอาเนาะ
แผ่นละ80,000แล้วก็ เพิ่นก็ลดให้อีก40,000
โอ้
ตะกี้ว่าสิจกเงินใช้ถ้าเพิ่นบ่ลดก็ต้องติดเอาเลย
โอ้โอ้โอ้ พอซื้ออยู่นี่
น่าจะรับอยู่รถ แปนสมัยการตาก็เหี่ยวการตา
การตาก็เหี่ยวตา
การตาม
โอ้ยว้าว
เกือบ เบยเบย
สบายดี
น้ำช่าง
ยังบ่พอได้น้องเบยเอ้ย
พออยู่แปนปู
เจ้าคิดว่าพ่อบ่
ยัง สองห้องวะสามห้อง
เฮือน5 คูณ 8 <laughs> แม่น
น่าจะพอเนาะ
ก็บ่น่าล่ะ
ห้องละ10แผ่น ห้องละ11
จังว่า5 คูณ 8เพิ่นว่าน่า ก็บ่พอยังจักหน่อยบ่
พอกับบ่หลาย
แปดปูนี่กับประมาณ35พอเนาะ
ประมาณนั้น
ไม้ที่พากันบุกค่ำๆไปหั่นแหละเนาะน้องเบยเนาะ ที่อันพารังห้องปิ้งป้างปิ้งป้างมื้อนั่นแหละ นี่แหละก็พากัน <laughs> 3 มื้อแล้วบ่3 มื้อแล้วเพิ่นก็มาถือว่าไวถือว่าไว ไม้48ก็มีบ่อ้าย
มี
มีเบิดเนาะ ไม้ทวกไม้เทียกเขาเอิ้นก็มีเบิดบ่
โทษเนี่ย
ไม้โครงหลังคานะ
มีไหม
ตั้งเงิน เฮ็ดเขาเดียวดอก
ไม้48นี่โตเท่าใดคิดว่า
โตละ60,000 กีบ
เป็นไม้ทั่วๆไปเนาะ
ไม้
ไม่นี่แหละไม่
สาดไม้กุ้งนี่แหละ
โอ้ก็พอเอาได้ ตัวละ80เอ้ยตัวละ60
60
แป้นได้จ้ะแป้นพระแอม
แป้นแอมก็เท่ากันนั่น80
เท่ากันอีก
แปดแอลเรียกว่ามันบาง
มันบางกับบ่หลุดลงเนาะ
บาง ผ้ามันสิยากก็เป็นนี่ปูได้มันบาง
เพิ่นว่าราคาสำคัญเนาะพี่น้อง คือความหมายว่า แป้นแอมพาได้ผัดบางผัดราคาสำคัญ เนาะ
อันนี้มันเท่ากับคันแป้นแอมก็เท่ากับสองแผ่น
ถ้าแม่นผู้ได้ฉลาดมีเลื่อยนี่ก็ยุ่ง ซื้อเอาแป้นนี่แล้วมาซอยอีกได้สองแผ่น
ได้ทำมันนะ
<laughs>
แต่มันก็ต้องเสมอเนาะ
ก็ต้องเสมอเป๊ะคือว่าแหละ
นี่มันสองคนผู้นึงหนาผู้นึงบาง
สองคนผ่ามัน
ผู้เดียวพามันเสมอกัน
ใส่จักเลยเนาะ จักไฟฟ้าบ่
จักน้ำมันนี่แหละ
จักน้ำมัน
นี่ซ้ำนี่ได้สองแผ่น
เป็นจักน้ำมันเนาะตัด เอาตอนนี้ก็รอท่าทั้ง บ่ลาเพิ่นจ่ายเงินก่อน ไกลบ่มาส่งนี่
บ่อยู่แถวนี้เลย แถวเสนี่
ครัวจมนี่บ่
โดย
โอ้รถเพิ่นก็เนาะพี่น้อง ใส่เบาะนี่ได้นุ่มเพิ่นว่า
ນະ ຕາມໃຈຄົມນະ ກາງ
ດຽວພາແວະມາຫາອ້າຍແກ້ວກ່ອນເລັກນ້ອຍ. ເວລາຜ່າດັງ ເຂົາເຈົ້າບອກວ່າບໍ່ຫ້າມ ບໍ່ໃຫ້ໃກ້ອັນໄຟໂຊລາເຊວ ຢ້ານຜ່າ.
ຢ້ານຟ້າຜ່າ.
ເພາະວ່າມື້ນັ້ນຜ່າແຕກໄຟດັບເນາະ ມາມັບ ມາມັບໄຟໂຊລາເຊວນະ.
ໄອ້ເງຍເວລາຜ່າດັງມັນກໍດັບຢູ່ແລ້ວໂຕນີ້ເນາະ.
ແມ່ນບໍ່?
ເຂົາວ່າອັນຕະລາຍເດ້ ເຂົາວ່າໄກ ຫັ້ນຫ້າມລົງດິນນັ້ນແຫຼະ ເພາະດິນປຽກໆ ມີແຕ່ຢູ່ຢອກໆ ເພາະຖ້າເຮົາເທົ້າເຮົາປຽກ ສົມມຸດວ່າມັນລົງແຖວບົກໆນະ ກໍຄືເຮົາມັນກໍໂດນກະແສໄຟ. ຕອນນີ້ກໍພົ່ນລິນໃໝ່ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ປີນີ້ພົ່ນດີຂະໜາດນະ. ອ້າຍແກ້ວກໍຢາກເຮັດນາຢູ່ບໍ່? ຮະ?
ຢາກເຮັດ.
ເຂົາມີນາບໍ່?
ແມ່ນ.
ປີນີ້ຄືຊິບໍ່ໄດ້ເຮັດດອກເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າກໍເຮັດນາບໍ່ອ້າຍ?
ກໍເຮັດລະ ແຕ່ປີນີ້ເບິ່ງກ່ອນ.
<laughs>
ປີນີ້
ປີແຕ່ເກົ່ານະເຮັດເນາະ.
ເຮັດ. ນີ້
ປີນີ້ເບິ່ງກ່ອນເນາະ.
ເບິ່ງກ່ອນ ຢ້ານວ່ານັ້ນ
ຄັນບໍ່ເຮັດນານີ້ເຮັດຫຍັງຊະເຈົ້າ?
ໄດ້ລ້ຽງວ່າປີນີ້ຢ້ານວ່າເຄິກ ຄັນວ່າໄດ້ໄກ່ໄດ້ຫຍັງ ລ້ຽງໄກ່ລ້ຽງຫຍັງ.
ອໍ ກໍຄືລ້ຽງໄກ່ພັນບໍ່?
ໄດ້ ແມ່ນ.
ອໍ
ຄັນວ່າບໍ່ໄດ້ກໍເຮັດຄືເກົ່າ.
ເພິ່ນເຮັດກ່ຽວກັບໄກ່ພັນເນາະ ລ້ຽງໄຂ່. ເອົານະພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປນັບເບິ່ງອີກຄັ້ງກ່ອນ ນ້ອງເບີຍເພິ່ນນັບຢູ່ 80 ບໍ່ເທົ່າໃດກໍ ເທົ່າຈັກແຜ່ນກໍມາສົ່ງ?
28 ແຜ່ນ.
ເອີ 28.
ເວລາກໍຈະໄດ້ນັບເງິນນະ ມອບເງິນໃຫ້ທາງ
ຄົບບໍ່ນ້ອງເບີຍ?
ແລ້ວ
28 ນະ.
ອັນມອບເງິນໃຫ້ເພິ່ນໄວ້ ກັບພໍດີຈຳນວນເງິນ ອັນກັບໄອ້ເງິນທີ່ເຫຼືອພໍດີເລີຍ ກັບພໍດີ 2,200,000 ເນາະ. ນີ້ ເພາະວ່າບິນເກົ່າມັນກໍຍັງມີເລີຍ ບິນເກົ່າ ພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອຄ່າຊື້ໄມ້ເນາະ ເຫຼືອຄ່າຊື້ເສົາໄມ້ <laughs> ນີ້ເນາະ. ເອົາ ຂໍຈັບເນາະ. ນີ້ ເອົາເຫຼືອຊື້ເສົາກໍຈະ
ໂອ້ ກໍບິນ
ນີ້ ບິນເສົາ ບິນເສົານີ້ມັນຊິຖືກຢູ່ ອັນ
ຈົນວ່າຫ້ຽນເບິດ ພີ່ນ້ອງ ໝາຍເຖິງວ່າບິນນະ
ບິນມັນຫ້ຽນ
ຫົກເສົາເນາະ ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້
ໃຫ້ເພິ່ນນັບໄດ້ບໍ່ ບາລາ?
ນັ້ນ
ເວີຍນັບ
ນັບເບິ່ງ 3,800,000 ເນາະ ບິນເສົາພີ່ນ້ອງເອີຍ 3,840,000.
ຄົບແລ້ວ ຈັກ
ພໍດີ 1 ລ້ານເນາະ.
ຫາເບີຍນັບ
2 ล้าน
200,000
200,000
โอเค
ມອບໃຫ້ເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ລວມເຖິງອັນບິນ
ຕັດໃໝ່ອີກ.
ໂດຍ ເອົາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ
ໃຈຫຼາຍ.
ຝົນກະຕົກແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຝົນຕົກ.
ໂອ້ຍ ຟ້າແຕກ ຟ້າດັງ ອັນຕະລາຍ.
ໄປກ່ອນ ໄປກ່ອນ ຢູ່ກາງແຈ້ງ. ຜູ້ທີ່ເພິ່ນມາສົ່ງໄມ້ນ້ອງເບີຍ ກໍເພິ່ນກໍໄດ້ກັບເມືອແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນບອກວ່າແປ້ນປູກັບແປ້ນແອ້ມພາຍລາຄາສ່ຳກັນເນາະ. ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຜູ້ໃດເປັນຄົນຕັ້ງລາຄາແບບນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າແປ້ນປູນີ້ໜາໄດ໋ ໜາ ແຕ່ພັດລາຄາສ່ຳກັນ. <laughs> ບ່າວພອນກໍງົງຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແທນທີ່ແປ້ນປູມັນໜາເນາະ ກໍຊິແຄ່ 80 ສົມມຸດວ່າແປ້ນພາມັນບາງເນາະ ກໍປະມານຈັກ 70 ຊະ ຈັ່ງຊີ້ກໍໜ້າຈະໂອເຄ. ເພິ່ນວ່າລາຄາສ່ຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເພິ່ນບອກວ່າເປັນໄມ້ຊາດເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໄມ້ຊາດກໍຖືວ່າໜຽວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄມ້ຊາດກໍຖືວ່າໜຽວ ແຕ່ວ່າທາງບ້ານບ່າວພອນນີ້ ໄມ້ຊາດເພິ່ນຈະເອົາໄປເຮັດທວກລົດເນາະພີ່ນ້ອງ. ໝາຍເຖິງວ່າອັນທວກລົດ ອັນສອງຄານມັນນະ ຄານຄັດຊີລົດອີແຕນວ່າຊັ້ນຊະ ເພິ່ນຈະນິຍົມເອົາໄມ້ຊາດເຮັດເນາະ ຄັດຊີລົດອີແຕນ. ເຊິ່ງອຸປະກອນເຮືອນນ້ອງເບີຍກໍມາປະມານສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນງົບທາງຊ່ອງບ່າວຫຼ້າເນາະ ທາງເຊົ່ານຳ ເຫຼືອຈາກຊື້ເສົາເພິ່ນກໍມາຕໍ່ໂຕນີ້ເນາະ ກໍຄືເບິດເລີຍ. ຄືນຳບ່າວພອນນີ້ຍັງບໍ່ທັນມີງົບອີ່ຫຍັງເດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກ່ຽວກັບເຮືອນນ້ອງເບີຍເນາະ. ເຮືອນນ້ອງເບີຍກໍມີແຕ່ເສົາ ເສົາດ້ານໆ ເສົາທາງລ່າງ ແລ້ວກໍເສົາຂ້າງເທິງ ແລ້ວກໍມີໄມ້ແປ້ນມາເນາະ ແລ້ວກໍອຸປະກອນຫ້ອງນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍພວກອັນສ້ວມຫ້ອງນ້ຳຢູ່ໃນນັ້ນເນາະ. ແຕ່ວ່າລະຫວ່າງເຮືອນອັນອ້າຍແກ້ວກັບເຮືອນອັນນ້ອງເບີຍນີ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າຜູ້ໃດເນາະຊິຕັ້ງຂຶ້ນກ່ອນ. ຕາມທີ່ບ່າວພອນເບິ່ງນີ້ ສັນນິຖານເບິ່ງ ໜ້າຈະເປັນທາງອ້າຍແກ້ວເນາະ. ອ້າຍແກ້ວໜ້າຈະຕັ້ງຂຶ້ນໄວຢູ່ດອກເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າຫຼາຍໆຊ່ອງກໍມີງົບນັ້ນນີ້ເຂົ້າມາເນາະ ແຕ່ນຳບ່າວພອນບໍ່ມີເນາະພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນອຸປະກອນໄມ້ອ້າຍແກ້ວກໍຖືວ່າຫຼາຍກວ່ານ້ອງເບີຍພໍສົມຄວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼາຍ ມາຫຼາຍພໍສົມຄວນ ເສົາເພິ່ນກໍມາຄົບ. ບ່າວພອນຄິດວ່າໜ້າຈະທາງອ້າຍແກ້ວເພິ່ນຈະຕັ້ງຂຶ້ນກ່ອນເລື່ອງນີ້ເນາະ ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍປະມານນີ້ ຫຼາຍໆຄົນກໍຢາກໃຫ້ເອົາອັນຜ້າບັດມາປົກຄຸມໄວ້ ແຕ່ເພິ່ນກໍບໍ່ມີເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍແບບປະໄປຊີ້ເນາະ. ດຽວພາເບິ່ງບັນຍາກາດກະທ່ອມຂອງອ້າຍແກ້ວເນາະ ກ່ອນຈະຈົບຄລິບກັນໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ທາງຄອບຄົວເພິ່ນກໍເຮັດເປິກເປິກເປິກຢູ່ ສົງໄສແກງໜໍ່ໄມ້ກິນ.
ລ້າງຖ້ວຍເນາະ.
ໂດຍ.
ລ້າງກະໂຕກ. ເຮັດຫຍັງກິນອ້າຍ?
ໜໍ່ໄມ້.
ແກງ.
ໂດຍ.
ຖ້າພາສາບ້ານເຈົ້າເອີ້ນວ່າແກງອາບັງບໍ່?
ແມ່ນ.
ແກງກໍເອີ້ນຄືກັນນີ້ບໍ່?
ຕະກົວ.
ຮະ?
ຕະກົວອາບັງ.
ຕະກົວອາບັງ.
ແມ່ນ.
ເປັນພາສາສ່ວຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ. ຢູ່ຝັ່ງໄທເພິ່ນເອີ້ນພາສາສ່ວຍ ແຕ່ຢູ່ພີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນວ່າພາສາລາວເທິງເນາະ.
ແມ່ນ. ຕະກົວອາບັງ.
ຕະກົວ.
ຕະກົວ.
ຕະກົວອາບັງ.
ແມ່ນ.
<laughs> ອັນນຳມືເຈົ້າຈັບໄດ້ຊະ?
ກະໂຕກ.
ໂອ້
ກະໂຕກຄືກັນ.
ຖ້ວຍກະຖ້ວຍຄືກັນ.
ແຕ່ງານ.
ກະໂຕກ.
ອັນນີ້ກະໂຕກ.
ເອີ
ກະໂຕກ.
ບ່ວງ.
ບ່ວງຄືບ່ວງ.
ເອີ ແຕ່ວ່າລູກເຈົ້ານີ້ຄືຊິເອີ້ນບໍ່ເປັນດອກເນາະ.
ຍັງ.
ເພາະວ່າບໍ່ເຄີຍຫັດ. ເຈົ້າກໍເຄີຍສອນເພິ່ນເວົ້າຢູ່ບໍ່ຊະ?
ບໍ່ ໃຫ້ມັນໃຫຍ່ກ່ອນແລ້ວ ໃຫ້ເພິ່ນໃຫຍ່ຈັ່ງໃດເວົ້າເປັນນີ້.
ໂອ້ ເວົ້າເປັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢ້ານວ່າບາງຄົນເພິ່ນບໍ່ສອນພາສາຕົວເອງໃຫ້ລູກຫັ້ນນະ.
ເຮົາສອນຄືກັນ.
ສອນໄດ້ເນາະ. ແມ່ນ. ອະນຸລັກພາສາຕົວເອງໄວ້.
ໂດຍ.
ບາງຄົນກໍເວົ້າແຕ່ຄວາມລາວ ກໍລູກບໍ່ຮູ້ຈັກນຳໃດ.
<laughs> ແມ່ນ.
ກະແຕ່ວ່າທາງບ້ານເພິ່ນກໍຍັງນິຍົມເວົ້າພາສາທາງເພິ່ນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າເຂດທາງບ້ານບ່າວພອນນະ ເລີ່ມຈະຈາງຫາຍໄປແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ ເພາະເພິ່ນເວົ້າແຕ່ພາສາລາວໃຫ້ລູກເພິ່ນຟັງ ລູກເພິ່ນກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈ.
ແມ່ນ.
ຢ່າຍິນລະບໍ່ຄ່ອຍນາງມານີ້ນີ້.
ແຕ່ວ່າມີຫຼາຍພາສາກໍດີເນາະພີ່ນ້ອງ ອະນຸລັກພາສາຕົວເອງໄວ້ນະ ຈະເປັນການດີ ອະນຸລັກພາສາທ້ອງຖິ່ນເດ້ ຈັກຊິໄດ້ແບບມີຫຼາຍພາສາໃຫ້ເຮົາໄດ້ຟັງກັນຫັ້ນນະ ກໍເປັນການດີເດ້. ເອົາທາງນຸ້ມໆ ມັນຖູມັນຈັ່ງຈະອອກ <laughs> ອັນນີ້ນະ. ຖ້າວ່າມີເສດອາຫານແລ້ວເອົາທາງອັນນັ້ນ ທາງອັນນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ເຮົາອັນນັ້ນ ເພິ່ນວ່າຊິແກງໜໍ່ໄມ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍໄດ້.
เอาล่ะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็คือพา FC มาเบิ่งก็เจ้ามาส่งไม้แป้นของน้องเบยเนาะ ระหว่างเฮือนน้องเบยกับเฮือนไอ้แก้วนี่ตามที่บ่พรชันนิธานนี่น่าจะเป็นเฮือนของไอ้แก้วจะตั้งขึ้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอุปกรณ์เฮือนไอ้แก้วก็ค่อนข้างจะหลายกว่าน้องเบยอยู่เนาะพี่น้องและก็ได้ยินคร่าวๆว่าคือจังว่ามีทั้งซ่องสาวบุญเนาะ สาวบุญเพิ่นก็มีอันสมทบเข้ามาอยู่แล้วก็ทางบ่ล่าก็คือสิมีสมทบเข้ามาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮือนทางไอ้แก้วนี่เนาะพี่น้อง อย่างใดก็ตามแต่เนาะพี่น้องก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่า หลังใดจะตั้งก่อน FC คอมเมนต์มาลองเบิ่งเนาะพี่น้องตามที่บ่พรสันนิษฐานก็ น่าจะเป็นเฮือนของไอ้แก้วนี่แหละจะตั้งขึ้นก่อนเนาะ เอาละนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่พรก็จะได้ขอตัวจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องก็มีแต่ว่าติดตาม EP ต่อไปนะพี่น้องว่า สิเป็นจังใดกันใดเนาะไปแล้วพ่อพี่น้อง สบายดีและสวัสดีก่อนขอตัวจบคลิปเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งท้องผ้าก่อนท้องผ้ามันนี่ค่อนข้างจะ สวยงามบัดนี้แดดเปรี้ยงซึ่งเมื่อคืนนี่ฝนตกลินเนาะพี่น้องอยู่เขตจุดสุมลำทวายเนาะพอตื่นตอนเช้ามาก็ถือว่าเฮ็ดให้ท้องฟ้านี่แจ่มใสเลยทีเดียวเนาะพี่น้องป๊าดโต สะออนตะงุ่นเมฆเนี่ยเนาะงุ่นเมฆแบบขาวแบบแจ่มใสนั่นนะ มีงุ่นเมฆ งุ่นเมฆน่าจะบ่สูงปานใดนะพี่น้องน่าจะได้บ่2หลัก คิดว่าหรือว่าหลักกว่าๆบ่ แต่บางคนก็จะเอิ้นเป็นผุดเนาะ <laughs> ความสูงนี่
อันนี้คนที่ให้ตามรถไถ
โอ้เนาะพี่น้องป๊าดโตแจ่มใสอีหลีงอนมี
นี่เขาให้ถาม เมาลาให้ถาม
คักอีหลี ใส่แว่นตาอันแบบ กันแดดให้ชัดนะพี่น้องเห็นชัดอีหลี